สวัสดีค่ะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ ในเช้าของทุกวันที่ตุ๊กตาออกมาจากบ้านก็จะเจอกับกาบ กับกาบเขาก็จะเดินตาม ตามตลอด ตามให้กอด ทุกเช้าต้องกอดเขาก่อน ทุกครั้งที่จะเดินไปขึ้นรถไปไหนนะคะ เขาก็จะเดินถลักหน้าถลักหลังไม่ยอมให้ไปนะคะ ก็ต้องกอดเขาก่อนทุกครั้งไป ถึงจะไปได้นะคะ กาบชอบกินข้าวคลุกปลากระป๋องนะคะ พูดอะไรกับเขาเขาก็จะตะแคงหูฟัง เหมือนเขารู้ว่าเราพูดอะไร เขาก็จะฟังนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ